สวัสดีครับ พบกับช่อง YouTube บ่าวอีสานไกลถิ่น เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวอีสานไกลถิ่นด้วยนะครับ ไปรับชมคลิปกันเลยนะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุภูสุคนนะครับ มื้อนี้บ่าวอีสานไกลถิ่นขอเสนอเมนู หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นนะครับ ไปรับชมวิธีทำกันเลยนะครับ บ่าวอีสานก็จะมาตำพริกหอมแดง แล้วก็ข้าวเบื่อนะครับข้าวเหนียวแช่นะครับ บ่าวอีสานก็จะเอาหน่อไม้นะครับ ลงไปไว้ในหม้อนะครับ เพื่อจะสะดวกในการคนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ตามด้วยพริกหอมแดงนะครับ ที่เราตำไว้นะครับ แล้วก็มีข้าวเบื่อด้วยนะครับ บ่าวอีสานก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลาร้านะครับ น้ำปลาร้านัวๆนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ตามด้วยผงนัวนะครับ ใส่หลายแซ่บหลายนะครับ ตามด้วยรสดีนะครับ ปรุงรสตามใจชอบเลยนะครับ ชอบรสชาติแบบไหนก็ปรุงตามใจชอบเลยนะครับ ตามด้วยเกลือนิดนึงนะครับ บ่าวอีสานไกลถิ่นขอฝากด้วยนะครับ ถ้าชอบเมนูนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้บ่าวอีสานไกลถิ่นทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ เราคนเครื่องปรุงให้เข้ากันแล้วนะครับ เราก็จะใส่หมูสามชั้นนะครับ ลงไปนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ เราก็คนคลุกเคล้านะครับ ให้เข้ากันนะครับ เราก็จะใส่พริกลูกโดดไปด้วยนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วนะครับ แล้วเราก็จะมาห่อใส่ใบตองเลยนะครับ บ่าวอีสานก็เอาผักขะแยงนะครับ มารองไว้นะครับ แล้วก็เอาหน่อไม้นะครับที่ปรุงแล้วนะครับ เอาลงมาวางบนผักขะแยงเลยนะครับ จะได้หอมๆนะครับ เอาหน่อไม้ลงมาวางที่ใบตองแล้วนะครับ ก็ห่อเลยนะครับ ห่อก็ห่อใบตองแบบบ้านๆเลยนะครับ บ่าวอีสานก็ได้ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะนำไปนึ่งเลยนะครับ นำไปนึ่งเลยนะครับ วางลงไปเลยนะครับ แล้วเราก็รอหน่อไม้นะครับ รอหมกหน่อไม้ให้มันสุกนะครับ แล้วเราค่อยมาดูกันนะครับ ว่าหน้าตาจะน่าอร่อยไหมครับ หมกหน่อไม้เราก็สุกแล้วนะครับ ไปดูกันว่าหน้าตาจะน่าอร่อยไหมครับ หน้าตาน่าอร่อยไหมครับ ถ้าชอบเมนูนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้บ่าวอีสานไกลถิ่นด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ